นี่มันคืออะไรเนี่ย รถพวกรถสิบล้อนี่ สิบล้อ ตอนนี้เราเจอแล้วคนละนะ กับ ของดี โอ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะทุกคนวันนี้เราก็ เข้ามายังในป่านะครับผม เราก็จะมาหา ของดีกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ป่ารกมากทุกคนดู หนามทั้งนั้นบริเวณ ข้างๆผมทุกคนนะ เราก็จะมาหาคนด้วย นะเพราะว่าคนที่เขาเจอของดีเนี่ย เขาบอกเขาอยู่แถวนี้นะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะเดินหาก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า อุ้ย ทุกคน นี่ไงเจอแล้ว เจอเหมือนมีบ้านอยู่ในป่านะ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนเหมือนมีบ้านอยู่ในป่า น่าจะเป็นเอ่อบ้านร้าง สำนักงานร้างเปล่าไม่รู้ ที่เป็นของอดีตเหมืองแร่หรือว่าร้านค้าเพราะบริเวณ รอบๆแถวนี้เมื่อก่อนเนี่ยครับผมมันจะเป็นเขตเหมืองแร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนเก่า ซึ่งเข้าไปในหมู่บ้านผมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้นะครับ ว่าทางมันลำบาก แต่ ทางซึ่งทางอยู่ตีนเขาข้างล่างนู่น ทุกคนนะมันจะได้ยินเสียงเอ้นั่นอยู่ มอเตอร์ไซค์วิ่งนะทุกคน นี่ หนึ่ง จริงๆยังไม่มีคนหลายคนแล้วนะมาหาพวกแจ็คพวก เด่นมาหานะ ทุกคนเห็นไหมผนังปูนนะ คือพวกเด่นพวกแจ็คมาหาหลายครั้งเราไม่เห็น เฮ้ยวันนี้ผมมาคนเดียวผมเห็นอยากเข้าพิสูจน์กันทุกคน นะเขาบอกว่าเออมีโครงกระดูกเก่าของคนที่เคยทำแร่เก่าด้วยนะทุกคนนะที่เสียชีวิต ก็จะลองเข้าไปดูหน่อยทุกคน เป็นยังไง ของดุงของดีเนี่ยก็นอนหาไปด้วยนะ ไม่มีทางเข้าอีกรกมากทุกคน รกมากเลย ไม่มีทางเข้าเลยนะครับ พื้นรกมาก กลัวจะตกหลุมเหมืองแร่เก่าทุกคนที่เป็นบ่องปล่องถ้ำนะ กลัวตรงนี้ มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาว่ะ เหมือนเสียงมีคนมาหาเห็ดนะทุกคน เข้าไปดูหน่อยนะครับ อยู่ฝั่งนู้นอ้าว อะไรวะเมื่อกี้ผมมาฝั่งอยู่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้มันจะดูไกล ดูอยู่สูงเข้าไป อยู่ข้างในนู้นนะทุกคน นู่นเห็นไหม ผนังบ้านนะทุกคนนะ อะไรวะ พอผมมาฝั่งนี้มันดูไกล เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นมันดูไกล อะไรเนี่ย โอเคครับ เดินย้อนกลับไปฝั่งนู้นก่อน อะไรวะ แถมรกด้วยนะ โอ้ นู่นไงทุกคนเห็นไหม นะ นะ โอเคเดี๋ยวย้อนกลับขึ้นไปก่อน รกมากมันมีต้นไผ่กั้นนะทุกคน มันเลยเข้าไปไม่ได้ โอเคครับผมก็กลับมายังจุดเริ่มต้นนะที่เจอเมื่อกี้เขามุดเข้าไปตรงนี้เลย โอ้นี่เลยทุกคน บ้านเก่าสมัยก่อนนะทุกคน นิวดีอยู่กลางป่าเลย นะครับ ใจผมนี่เต้นตุบๆเลยอะ นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้มันเป็นบ้านเก่านะทุกคนนี่ มันเป็นบ้านเก่า อยู่กลางป่าเลยนี่ บ้านเก่าสมัยก่อนเลย นี่ยางรถไถยังอยู่ทุกคน รถพวกรถสิบล้อนี่ สิบล้อ นะครับ คนเคยอยู่อาศัยบริเวณนี้ ทุกคนเห็นไหม มันเหมือนห้องน้ำอ่ะ มันเป็นห้องห้องเห็นไหม มันเหมือนห้องน้ำนะ โหน่ากลัวนะ ก็เขาบอกว่ามีคนเจอโครงกระดูกด้วยแต่ผมไม่รู้บริเวณไหน ผมไม่กล้าเข้าไปแล้วเผื่อเราไปข้ามเขาอย่างเงี้ย โอเคทุกคน หลังจากนี้เนี่ยผมไปตามหา ของดีดีกว่า ผม ไม่อยากอยู่แถวนี้ทุกคน เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆมาพิสูจน์เนี่ยเห็นไหมเหมืองแร่เก่า เนี่ยดูปูนนะทุกคนปูนสมัยก่อน ปูนอิฐเนี่ยมันอยู่ได้นานจริงๆนะ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะแถวบริเวณเนี้ย ไปไปดีกว่าครับ ไปหาของดีต่อดีกว่า
พี่ครับเห็ดเห็ดเห็ด
ตอนนี้เราเจอแล้วคนละนะ กับ ของดี
แจ็คเอาไอ้ถุงเล็กไปดิเอาไปเลยไปเลย
โอ้ย โอ้โห
ไปเลยนั่นแหละ
เห็ดดอกคนดอกใหญ่ด้วยอะ
เดินทั้งวันก็เหนื่อยนะครับทุกคนนะน้ำไม่กินบ้างเนี่ย
ทั้งวันนี่ใช่เหรอ
ดอกเหลือแล้วเริ่มขึ้นแล้วดอก
ซื้อมาหาเห็ดโดยเฉพาะ
อืม
ตุ่มๆยังมีอยู่เลยเหรอ นี่มันดอกกระเจียวเนี่ยวะ ดอกกระเจียวสีชมพู
นี่
ดู นะ
นี่
ดูนี่
ดอกใหญ่ปะ
ดอกใหญ่ดิ กำลังกินเลย
ไปขาย
แบ่งให้พี่ถุงหนึ่งใช่ป่ะ
ขาย
อ๋อคิดว่าแบ่งให้พี่ถุงหนึ่ง นี่ดู
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเดินลงไปเห็นนี่ในหมู่นี่
สวยๆเลย
นี่หมอนี่ชุดนี้นี่ก็ข้างล่างแจ็คลงมาเอา ไม่ได้เอาถุงไป
นี่ เรามาเจอแล้วนะทุกคนของดีพร้อมคนในป่านะ สองนักล่าผี โอ้ย เราจะเจอเขาบ้างไหมเนี่ย วีนี้เห็นออกแล้วนะใกล้ถ้าฝนตกนี่เสียแล้วเนี่ย
อืมฝนตกไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเจอนี่หมู่หนึ่งเว้ย นี่ ใช่ อ้าว เจอเห็ดแล้วทุกคน ว้าวสวยจัด เอาดิ นี่เอาดิเนี่ย เออ
ไม่ได้ทุกหรอวะ
อี
มันพูดกันในไม่ได้มันพูดเดี๋ยว
จะเคยตู้
อืม
ไม่มี
อ๋อ
ไม่ได้ไม่คิดว่าจะ
พูดไปเลย
ไม่คิดว่าใจนั่นด้วยอ่ะ เอาได้กินเห็ดแล้วทุกคน ไอ้มือนี้ โอ้ยได้กับเขาแล้วเว้ยหมู่หนึ่ง โอ้โหนี่มันถอนได้เลยเนี่ยวะ เราไม่ได้เอาไปขายนะทุกคน เราก็เก็บแบบสั้นๆพอขี้เกียจขุด โอ้โห สุดยอด เจอทั้งบ้านร้างเจอทั้งเห็ดโอ้ย คุ้มค่า นะครับผมตอนนี้เราเจอแล้ว <laughs> มาโอ้ ดูไม้ทิ่มทิ่มหัว นี่นะครับผมมาที่หลัง <laughs> นี่เลยได้แล้วนะทุกคน ยูฮู นี่เลยดู ขอไอ้สองคนนี้หัวเต็มเลยมีดอกตูมด้วย โอ้ยนี่ ถุงมาใหม่นะเมื่อกี้แจ็คเอามา เนี่ยสองคนนั้นเดินไปทางนู้นทุกคน ทางนู้นใช่ไหม ผมนี่จะเดินไปทางนี้แทนละกัน ซึ่ง เออผมนี่ไม่มีถุงเลยทุกคนดูดิต้องถือมือเปล่าอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราตามหากันต่อดีกว่าทุกคน เห็ดออกวันนี้วันแรกนะสดๆร้อนๆทุกคนนะวันแรก ไปครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเจอเห็ดอีกแล้ว เราเจอเห็ดอีกแล้วนะ นี่เจอเห็ดอีก สองสามข้างหน้านี่หมู่หนึ่ง อุ้ย นี่นะครับผมคลิปนี้ก็จะเร็วๆไปเลยนะ นี่เลย กี่ดอกเนี่ย นี่ครับ สองสามดอกนี่แหละ ไม่ได้เอามีดมาโทษลืม ลืมมีดไว้บ้านพี่น้ำนะ ทุกคน ข้างล่างอีกหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเจอแล้ว เก็บนี้ไว้ก่อน โอ้ย นู่นเลยเห็นไหม โห นี่ทุกคน นี่เห็ดคนดอกเล็ก เจอเปล่า เจอป่ะแจ็ค
ไม่เจอแล้ว
อยู่ที่ก็เจอดูเจออยู่
ฮะ เนี่ยเจออยู่ปะ
เจอ เนี่ยเจอนี่หมู่หนึ่ง ดอกเล็กนะอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ เสียงรถอยู่ตีนเขาเลยทุกคน คนครับตอนนี้เราก็เจออีกหมู่หนึ่งแล้วนะ อยู่นู่นเลย โอ้โห แจ็คเจอแล้ว เจออีกหมู่หนึ่งแล้ว สงสัยมือพี่คงไม่พอแล้วน้อง แจ็คมาแล้ว เดินตามมานู่นแล้ว
กลับแล้วเด้อ
โอ้นี่อีกหมู่หนึ่งเนี่ย แจ็คเอ้ย กูได้กินเห็ดแล้ว
กลับแล้วนะ
ตอนนี้กลับไปไหนอ่ะ
กลับไอ้นี่ไงสมต้องรีบกลับ ไปตัดต่อเออ เออพอดี
ดอกงามๆครับผม เดี๋ยวเราเนี่ย จะเดินหาต่อนะทุกคน ซึ่งแจ็คกระสมเนี่ยจะกลับแล้วนะทุกคนนะทุกคน ผมเนี่ยก็จะหาต่อแล้วกัน นะครับผมตอนนี้ผมก็เจออีกหมู่หนึ่งแล้วนะครับผม โอ้ทำไมวันนี้ มันปังจังอะนะทุกคน อุ้ย โอ้โหหลายหมู่เลยตรงเนี้ยทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปเอาเห็ดเก่าที่ผมทิ้งไว้ข้างบนก่อน เดี๋ยวผมจะเก็บตรงนี้ก่อนนะทุกคนนี่ มาดูกัน นี่เลย นี่ นี่เลยสวยๆเลยครับ เห็ดคนสวยๆว้าว คน นี่เลย นี่ นะ สวยๆเลยนี่ ยังไม่หมดยังไม่หมด มาดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ดิ ร่องรอยเนี่ยมันมีสัตว์ทุกคนนะเห็นไหม รอยกวางนะทุกคนขนาดใหญ่นะเนี่ย มันมาถูตัวจนกิ่งไม้แห้งเลย นี่ทุกคน นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่ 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 แต่เห็ดเนี่ย มันเริ่มเสียแล้วนะทุกคนนี่ มันเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปขอถุงน้องกันหน่อย เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะ งามมากงามมาก โอเค กำลังสวยเลย นี่ทุกคน มารวมกันกับหมู่นี้ โอ้ย สุดยอดสุดยอด ปังปังครับผมมาที่หลังแต่ปังมาก นี่เลยทุกคน นี่นี่กองหนึ่ง แล้วผมเก็บไว้ข้างบนกองหนึ่งแล้วก็อีกกองหนึ่งข้างบนนะ โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ย ไม่เอาถุงมาไม่ได้เตรียมอะไรมา ไม่คิดว่ามันจะขึ้นเยอะทุกคนเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยที่เดินขึ้นมาเจอลุงคนหนึ่งเขาบอกว่ามีแต่เห็ดเล่ราดก็คือเห็ดเล่ราดก็คือความหมายของมันนะครับผมคือ มันจะขึ้นดอกเดียว สองดอกเต็มที่แล้วมันก็จะขึ้นห่างกันมาก แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทุกคน มันขึ้นเป็นหมู่ๆแล้วก็ใกล้ๆกันนะ โอเค หลังจากนี้จะเดินหาต่อนะ ตื่นเต้นมากชอบมากสนุกมากเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาเก็บเห็ดผมแล้วนะ นี่แหละ ตอนนี้ก็ไม่มีกระเป๋านะ อาศัยเสื้อ ไม่ได้เอาถุงมา กะว่าแค่จะมาเซเวเล่นๆนะทุกคน แต่เจอของจริงเข้านะ ไปเก็บหมูอื่นต่อเลย นี่ทุกคนผมลืมไปว่าผมมีหมวกนะทุกคนนี่ ไปเก็บเห็ดใส่หมวกกันเลยฮะ รกมากทุกคน ไปหาเห็ดกันต่อดีกว่า เฮ้ยได้กินแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้ กี้มันผมเจอตรงนี้หมู่หนึ่งนะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน ผมเก็บเห็ดไว้ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อดีกว่านะ ว้า เอ้ย เห็ดตก นี่เราใกล้มาถึงถนนแล้วนะทุกคน เห็ดตกอีก เห็ดผมตก รกมากเส้นทาง เหยียบเป็ด ไม่ได้เตรียมอะไรมา ไม่เจอเห็ดแล้ว โหรกมากเลยเส้นทาง นะครับผมตอนนี้ ได้ละมือหนึ่ง หาไม่ไหวแล้วทุกคนเพราะมันเริ่มค่ำแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวผมจะออกจากป่าไม่ได้แถมเป็นเหมืองแร่ร้างเก่าแล้วมีคนเสียชีวิตอะไรมากมายไล่ไก่กองแถวนี้นะ อันตราย อันตรายเรื่องผี ผีมีจริงเปล่าไม่รู้ ป้องกันไว้ก่อน โอเค เอา ไอ้สองคนนั้นไปไขเห็ดกลับมาแล้ว ทุกคน โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปเร็วๆเลยนะ สวัสดีครับ อย่าคือว่าเกเราไปให้ยากิโลบ้าเล็กๆมึงเลยทอดเกเรา นี่ไง
โอ้พี่เต้มาแป๊บเดียวครับทุกคนนะ
เอาแล้วเนี่ย
พี่เต้มาแป๊บเดียวได้เกือบเท่าผมเลยนะ
เอาแล้วอ่าใช่นะครับทุกคนนะ
ผมหาเมื่อกี้ได้แป๊บไม่ไม่เยอะนะตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ
โอเคปิดคลิปให้หน่อย
ไปครับ ครับทุกคนก็ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยใช้รถใช้ถนนก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ
เออแล้วเขาไปหาเจอเหรอ
เมื่อกี้ผมไปขายมาแล้วได้ห้าร้อยห้าสิบ
หาร้านสิบเหรอ
ห้าสิบห้าบาท
ปีนี้เฮ็ดแพงได้งั้นนะ
อ่าโลละร้อยห้าสิบใช่ป่ะแจ็ค
โลละร้อยห้าสิบ
เอานี่เหรอคือนี่ แยกย้ายกลับกันแล้ว